จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้ว ครูแป้งได้บุกเข้ามาภายในบ้านหมอผีชรา ณ จุดที่พวกพบ ลุงคมและสอนอยู่ เธอโดนสอนยิงไปหนึ่งนัด อันเนื่องมาจากทำอะไรผีผลาม แล้วหญิงสาวก็ตกใจ ทว่าแทนที่ครูสาวจะห่วงตน กลับบอกให้พบออกไปข้างนอก เพื่อจะทำอะไรบางอย่าง ชายหนุ่มแม้ไม่เข้าใจ แต่ก็ยินดีที่จะทำ เหตุดูเหมือนว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน มันเป็นเพราะผลพวงของพวกตน ทว่าขณะที่พบกำลังจะออกไปข้างนอก จู่ๆครูสาวเกิดอาการทรุด เธอมีเส้นเลือดสีดำเป็นๆหายๆขึ้นบนใบหน้า ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบที่จะออกไปข้างนอก กลับต้องหยุดชะงัก เมื่อเห็นครูสาวมีอาการแปลกๆ ทั้งสามรีบมาลุมมาตุ้มเธอ แป้งมองจ้องลุงคม เธอคว้าข้อมือของชายวัยกลางคนเอาไว้ ก่อนจะพูดขึ้นว่า สวดมนต์เป็นไหม ลุงคมตกใจ แกอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งทำให้ครูสาวถามย้ำในน้ำเสียงที่ดังขึ้น ลุงคมก็รีบตอบกลับทันทีว่า เป็น เอาบทสวดไหนล่ะ แป้งจึงสวนกลับว่า บทสวดมนต์พระรัตนตรัยก็พอ สิ้นคำลุงคมก็ยังงงๆถามกลับไปอีกว่า ตอนนี้เลยงั้นหรือ หญิงสาวก็ตะคอกใส่หน้าว่า ตอนนี้เร็วเข้า ว่าแล้วลุงคมก็พนมมือสวดมนต์ โดยสอนก็สวดมนต์ด้วยเช่นกัน แม้ไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ ทว่าขณะที่ทั้งสองกำลังสวดมนต์ พบที่ยังยืนดูด้วยความเป็นห่วง ครูสาวเห็นจึงพูดขึ้นว่า ออกไปทำหน้าที่ซะ ออกไปแล้วจะเข้าใจทุกอย่างเอง เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงเหมือนกับมีสองเสียง อีกทั้งพบนั้นยังสังเกตเห็นดวงตาของครูสาวข้างหนึ่งเริ่มแดงก่ำส่วนอีกข้างก็ยังปกติชายหนุ่มอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งทำให้ครูสาวต้องไล่ตะเพิดอีกครั้ง ว่าแล้วพบก็รีบตรงไปยังประตูทางออกในทันทีชายหนุ่มยืนอยู่ครู่หนึ่งเหตุเตรียมใจกับสิ่งที่ต้องเผชิญข้างนอกพูดกับตัวเองว่า เอาละวะสิ้นคำพบใช้มือทั้งสองข้างดึงบานประตูเข้าหาตัวเห็นสภาพภายนอกมีแต่หมอกสีขาวโพลนมืดมิดมีเงาดำๆมากมายล่องลอยผ่านไปมาผสมผสานกับเสียงครางในลำคอและเสียงกรีดร้องของผู้คนหากว่าไม่รู้ว่าเท้านั้นเหยียบย่างอยู่บนพื้นโลกใจก็ต้องคิดตามที่เห็นว่านี่มันนรกชัดๆจังหวะนั้นเองครูแป้งก็ตะโกนให้ชายหนุ่มปิดประตูพบได้ยินแต่ก็ไม่ได้ตอบเขามีสมาธิอยู่กับตัวเองก่อนจะย่างเท้าก้าวข้ามธรณีประตูออกมาข้างนอกจากนั้นก็ปิดประตูโดยไม่เหลือบมองกลับไป กลัวว่าจะเห็นใบหน้าของพรรคพวกทำให้ไม่กล้าออกมาข้างนอกขณะย่างก้าวเดินไปข้างหน้าในแต่ละก้าวความคิดหนึ่งของชายหนุ่มมันก็ผุดเข้ามาในหัวตลอดนั่นก็คือความรู้สึกกลัวตายทั้งๆที่ก่อนหน้าชีวิตไม่เคยคิดอยากจะอยู่ต่อสิ่งที่เผชิญไม่ว่าจะสังคมผู้คนรอบกายต่างเลวร้ายและสูญสิ้นไปจนหมดแต่บัดนี้กลับว่ากลัวตายเมื่อชายหนุ่มคิดเช่นนี้กลับยิ้มออกมาอันเนื่องมาจากคำขันในความคิดของตัวเองชายหนุ่มชักมีดหมอขึ้นมากำมั่นพูดออกมาเบาๆว่า เอาละวะ ข้าหวังว่ามีดหมอเล่มนี้พอจะช่วยอะไรข้าได้บ้าง ชายหนุ่มกล่าวขณะจ้องไปยังควันดำๆที่ลอยไปมา คาดน่าจะเป็นผีตายโหงอันมีแรงอาฆาตกระทั่งพบก้าวเท้ามายืนอยู่กลางถนนไม่เห็นสิ่งใดนอกจากหมอกที่ขาวโพลนที่อยู่รอบกายวิญญาณผีตายโหงก็ไม่รอช้ามันพุ่งเข้าหาชายหนุ่มทันทีทำให้พบเหวี่ยงฟันใส่ควันดำๆที่พุ่งเข้าหาตนทว่ามันกลับรู้สึกเหมือนกับฟันอากาศชายหนุ่มตาเบิกโตพร้อมกับวิญญาณที่พุ่งเข้าหาโดนเข้ากับร่างของชายหนุ่มทันทีที่สัมผัสความเจ็บปวดความแค้นความนึกคิดก่อนตายความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาภายในร่างของชายหนุ่มพบกรีดร้องออกมาเสียงดังมีดหมอร่วงหล่นลงบนพื้นตามมาด้วยเข่าทั้งสองข้างทรุดกระแทกเข้ากับพื้นดินความเจ็บปวดอันแสนทรมานที่มากกว่าวิญญาณเร่ร่อนหลายเท่าแค่ดวงเดียวพบก็เหมือนจะตายซะให้ได้ตัดไปทางภายในบ้านหมอพิชราแน่นอนว่าลุงคมกับสอนได้ยินเสียงกรีดร้องของภพที่อยู่ข้างนอกเต็มสองรูหูทำให้ทั้งสองหยุดสวดมนต์เป็นห่วงภพเหลือเกินจะลุกขึ้นออกไปหาชายหนุ่มในจังหวะนั้นเองครูสาวก็พูดขึ้นมาว่า พวกเอ็งจะทำอะไรได้ จะช่วยชายคนนั้นยังไง หน้าที่นี้เป็นของเขาไม่มีใครอื่นสามารถทำได้ ออกไปก็มีแต่ตายกับตายเท่านั้น สอนหญิงสาวจึงสวนกลับว่า แล้วปล่อยเขาไว้อย่างนั้นเหรอ โดยที่พวกเราไม่ทำอะไรสักอย่างหรือไงขณะสอนพูดเธอก็แหงนหน้ามองครูสาวปรากฏในตอนนี้ซีกหนึ่งของครูแป้งมีเส้นเลือดสีดำขึ้นเต็มใบหน้ากับดวงตาอันแดงก่ำปากฉีกกว้างน้ำลายหยดย้อยราวกับเป็นปีศาจก็ไม่ปานแป้งจึงตอบกลับว่า หน้าที่ของพวกเองก็สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าสิ่งที่หลงเหลือในตัวของฉันหลุดออกมาครอบงำอย่างสมบูรณ์ ครานี้ฉันก็ไม่รู้ว่าจะควบคุมรักษาสติได้อีกหรือไม่ จงสวดมนต์ต่อ ลุงคมกับสอนไม่มีทางเลือกเมื่อครูสาวพูดออกมาเช่นนี้แม้ในใจจะโกรธสภาพของครูสาวก็ตามทั้งคู่ตั้งหน้าตั้งตาสวดมนต์ต่อซึ่งจังหวะนี้แป้งก็พูดออกมาว่า บทสวดมนต์เป็นเหมือนดั่งพุทธคุณปลอบประโลมให้ สิ่งที่อยู่ในกายของฉัน มันไม่คลุ้มคลั่งออกมาขณะครูสาวกล่าวทั้งลุงคมกับสอนได้ยินก็ไม่ได้พูดตอบอะไรนอกจากตั้งหน้าตั้งตาสวดซึ่งระหว่างนั้นไม่นานเสียงกรีดร้องของภพก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทั้งสองสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงของเขาใจเริ่มกังวลสวดมนต์กันอย่างไม่เป็นภาษาทำให้ครูสาวพูดว่า จงมีสมาธิ อย่าวอกแวกไม่เช่นนั้นแล้วก็ได้ตายกันหมดนี้แน่ สิ้นคำทั้งสองก็รีบสวดมนต์โดยพยายามทำเป็นไม่ได้ยินเสียงร้องของภพ ตัดไปทางข้างนอกอีกครั้งบัดนี้วิญญาณผีตายโหงตนแรกยังไม่ทันได้ออกจากร่างวิญญาณตนที่สองก็เข้ามายัดเยียดเบียดเสียดในร่างของชายหนุ่มอีกตนภพพยายามกัดฟันฝืนทนน้ำลายน้ำตาน้ำมูกไหลหยดย้อยลงบนพื้นแค่ผีตายโหงตนเดียวก็เกินจะรับความทรมานไหวแต่นี่ถึงสองตนด้วยกันร่างกายของชายหนุ่มเริ่มเหมือนถูกบีบอัดให้กระดูกกระเดี่ยวเบี้ยวจะผิดรูปมันเกินจะบรรยายจนชายหนุ่มพูดออกมาว่า ผม ผมยังไม่อยากตาย สิ้นคำกล่าวตาพระพร่าของชายหนุ่มเหลือบเห็นใครบางคนกายอันสั่นเทากับความนึกคิดคิดว่าต้องเป็นวิญญาณผีตายโหงตนที่สามที่จะมายัดเข้ามาในร่างของตนแน่เงานั้นเดินฝ่าหมอเข้ามาใกล้ของชายหนุ่มทุกทีจนกระทั่งเห็นว่าเป็นพระรูปหนึ่งมันซึ่งเลือนลางมองไม่รู้ว่าเป็นพระจากที่ใดรู้เพียงแค่สบงสีส้มๆอันผ่านเข้ามาในดวงตาพระรูปนี้ก็พูดกับภพว่า อาตมาจะช่วยโยมอีกแรงหนึ่งโยมต้องอดทนเพื่อให้วิญญาณเหล่านี้ได้หลุดพ้น เสียงคำพูดของพระรูปนี้มันเหมือนเข้ามาในหัวของชายหนุ่มโดยตรงความรู้สึกอันแสนทรมานอยากจะตายให้ได้ในก่อนหน้าเริ่มบรรเทาลงเล็กน้อยพบค่อยๆยกมือขึ้นมาพนมระหว่างอกในท่าคุกเข่าทั้งสองข้างติดกับพื้นร่างโอนเอ็นไปมาชายหนุ่มพยายามจะเหลือบมองหน้าพระองค์ใดที่มาช่วยตนแต่ทว่าเมื่อพบแหงนหน้ามองไปยังพระรูปนี้ชายหนุ่มกระพริบตาครั้งหนึ่งพระรูปนี้ก็หายไปเสียแล้วปรากฏเป็นแสงสีทองรอบกายของชายหนุ่มแทนประกอบกับมีความรู้สึกอุ่นๆตรงแถวๆอกของตนพบค่อยๆเอามือข้างหนึ่งล้วงไปยังจุดนั้นคือตะกรุดที่กำลังส่องแสงอยู่ชายหนุ่มรับรู้ได้ทันทีว่าแสงสีทองที่ครอบร่างของตนเหมือนกับฟองสบู่รอบตัวนี้เป็นฤทธิเดชของจากตะกรุดไม่ผิดแน่ระหว่างนั้นก็มีผีตายโหงตนที่สามพุ่งตรงมายังภพมันผ่านทะลุแสงสีทองเข้ามาตรงมายังร่างของชายหนุ่มยัดเยียดเบียดเสียดเข้ามาในร่างแน่นอนว่ามันก็ยังเจ็บปวดอยู่ดี สำหรับที่พบที่ต้องแบกรับแต่ทว่าครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่ความรู้สึกอันเลวร้ายความอาฆาตพยาบาทเพียงอย่างเดียวมันมีความรู้สึกห่วงหาอาทรเป็นห่วงเพิ่มขึ้นมาด้วยภาพต่างๆมากมายเล่นเข้ามาในหัวของชายหนุ่มทำให้พบได้รู้ว่าวิญญาณผีตายโหงพวกนี้หาใช่ใครอื่นนอกเสียจากเป็นพนักงานทางการที่โดนทำของใส่แล้วก็ตายอยู่ในอาคารที่ไปเจอมาพบยังคงกรีดร้องอันเนื่องมาจากความเจ็บปวดจากวิญญาณผีตายโหงที่พุ่งเข้ามาในร่างอย่างไม่หยุดไม่หย่อนซึ่งทุกครั้งที่วิญญาณเข้ามาในร่างของภพหมอกรอบๆกายก็ค่อยๆจางหายไปด้วยเช่นกันกระทั่งเวลาผ่านไปพักใหญ่วิญญาณผีตายโหงไม่รู้กี่ตนยัดอยู่ในร่างของชายหนุ่มสภาพภพในตอนนี้ไม่ต่างจากซากคนไร้วิญญาณเท่าไหร่นักโลหิตไหลออกจากทวารทั้งเก้านางสิ้นแรงดวงตาไร้แววท่ามกลางกองศพมากมายแล้วทันใดนั้นวิญญาณผีตายโหงที่ยัดเข้ามาในร่างของภพก็กระจัดกระจายออกจากร่างของชายหนุ่มจากควันสีดำในก่อนหน้าเห็นเป็นควันสีขาวๆนับสิบยืนรอบๆชายหนุ่มท่ามกลางหมอกที่เหลืออยู่ไม่มากภพค่อยๆเหลือบมองวิญญาณสีขาวพวกนี้ซึ่งพวกมันก็นิ่งไม่ไหวติงครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆลอยพุ่งขึ้นไปบนท้องนภาทุกครั้งที่วิญญาณสีขาวพุ่งกระแทกเข้ากับกลุ่มเมฆอันสีดำอันปกคลุมอยู่เหนือหมู่บ้านมันก็เกิดเป็นช่องโหว่ให้แสงรอดผ่านลงมายังเบื้องล่างกระทั่งว่าแสงแดดกลับมาส่องหมู่บ้านนี้อีกครั้งชายหนุ่มค่อยๆยื่นมือมาเบื้องหน้าอันไร้ซึ่งเรี่ยวแรงเพื่อให้แขนรับเข้ากับความอบอุ่นของไอแดดความรู้สึกความนึกคิดภายในหัวของภพประโยคแรกก็คือมันช่างอบอุ่นเสียเหลือเกินแล้วจากนั้นทุกอย่างก็มืดดับภายในบ้านหมอผีชรา ครูสาวก็เริ่มมีอาการที่ดีขึ้นลุงคมกับสอนก็ยังคงสวดมนต์ต่อไปเรื่อยๆก่อนที่ครูสาวจะเหลือบเห็นแสงอุ่นๆรอดผ่านช่องใต้ประตูเข้ามาแป้งยิ้มแล้วก็พูดออกมาว่าดูเหมือนชายคนนั้นจะทำสำเร็จแล้ว หญิงสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปฟังดูมีอายุมากขึ้นทำให้ลุงคมกับสอนรีบลืมตาเห็นแป้งนั้นกำลังนั่งยิ้มและมองไปทางประตูบ้านลุงคมกับสอนก็มองตามเห็นเหมือนกับครูสาวในจังหวะนั้นเองบานประตูก็เปิดออกเผยเป็นหมูกับลุงสีที่กำลังหิ้วปีกภพที่กำลังสิ้นสติขาลากมากับพื้นลุงสีตะโกนใส่หน้าลุงคมทันทีว่าพวกมึงนั่งทำบ้าอะไรกันอยู่ข้างในทำไมปล่อยให้ไอ้ภพอยู่ในสภาพนี้แกกล่าวด้วยน้ำเสียงโกรธโกรธทว่าเมื่อเหลือบมองเห็นครูสาวหมูหน้าซีดเผือดทันทีส่วนลุงสีที่เอามีดหมอของภพเก็บเข้ามาด้วยนั้นแกก็ไม่รอช้าปล่อยร่างของภพทันควันก่อนจะพุ่งตรงไปอย่างแป้งปากตะโกนด่าทอว่า มึงมันอีปีศาจทว่าก่อนที่ลุงศรีจะทำอะไรลุงคมแกก็พุ่งไปหยุดสหายของตนก่อนพยายามจะแย่งมีดหมอจากมือของลุงศรีปากถามว่าแกคิดจะทำอะไรลุงศรีก็บอกว่าจะฆ่าครูสาวทว่าลุงคมก็ไม่ให้ทำทำให้ลุงศรีหันมาตะคอกใส่หน้าลุงคมอีกว่านี่มึงปกป้องอีปีศาจงั้นหรือวะ มันจะฆ่าคนทั้งหมู่บ้านแล้วแท้ๆข้าเห็นมันมากับตามันแปลงร่างหน้าบ้านของสุทินในจะบ้านพักของมันอีกรู้ไหมว่าในนั้นมันมีอะไรบ้างข้ากับไอ้หมูไปเจอมากับตัวนี่เอ็งปล่อยข้าเอ็งมันโดนครอบงำไปแล้วสิท่า ลุงศรีกล่าวด่าอยู่ฝ่ายเดียวโดยที่ลุงคมตอบกลับไม่ทันในจังหวะนั้นเองลุงศรีก็ต่อยหน้าลุงคมทำให้ลุงคมลงไปนอนกองกับพื้นลุงศรีจึงอาศัยจังหวะนี้พุ่งมาถึงตัวของครูสาวโดยที่สอนคอยห้ามปรามแกเอาไว้ทว่าแกก็ไม่ฟังทันใดนั้นครูแป้งก็พูดขึ้นมาว่า หยุดเถอะพอสักที เธอกล่าวเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งบ้านโดยใบหน้าของเธอมีเส้นเลือดสีดำขึ้นเต็มใบหน้าทำให้ลุงศรีตกใจมีดหมอหลุดจากมือแป้งไม่รอช้าคว้ามีดหมอนั้นทุกคนถอยห่างออกจากตัวครูสาวลุงศรีก็พูดขึ้นว่า เห็นไหมเห็นไหมมันจะฆ่าพวกมึงแล้วเชื่อกูหรือยังสอนค่อยๆยกปืนขึ้นชี้ไปทางครูสาวมือเธอสั่นปากพูดติดติดขัดขัดว่า วางอาวุธลงอย่าบังคับให้ต้องทำอะไรที่มันรุนแรงไปกว่านี้เลย แป้งหันมายิ้มกับสอนผู้พูดก่อนเธอนั้นจะตอบกลับว่า อาวุธนั่น ทำอะไรเจ้าสิ่งที่อยู่ในกายของฉันไม่ได้หรอกแป้งกล่าวพร้อมกับมองร่างของตนด้วยใบหน้าเศร้าๆทุกคนงงเมื่อได้ยินที่เธอกล่าวออกมาเช่นนี้ก่อนแป้งจะหันไปมองทุกคนแล้วก็พูดต่อว่า หากใช้อาวุธที่ไม่มีอาคมสังหารฉัน แม้ฉันจะตายแต่อีกสิ่งหนึ่งมันก็ ไม่ตายไปด้วย อาจจะเกิดเรื่องเหมือนกับก่อนหน้านี้อีก ร่างกายนี้เหมือนกับที่คุมขังมัน ให้มันจบตรงนี้สิ้นคำแป้งก็หันไปแหลมมีดหมอของภพเข้าหาตัวโดยเล็งไปยังหัวใจของเธอครูสาวหลั่งน้ำตาลุงคมตะโกนถามออกมาว่าคิดจะทำอะไรทว่าแป้งกลับไม่ตอบเธอแทงมีดหมอเข้าอกซ้ายของตนไปในทันทีท่ามกลางเสียงร้องโหวกเวกโวยวายของพวกลุงคมที่เห็นเหตุการณ์ ทันทีเมื่อกดมีดหมอจนมิดด้ามครูสาวก็แน่นิ่งไปลุงคมกับสอนก็พุ่งไปยังร่างของเธอขณะที่อยู่ในอาการช็อกกันอยู่มือลุงคมเอื้อมจะไปหยิบมีดหมอที่ปักคาครูแป้งในท่าคลาน ทว่าในจังหวะนั้นเองมีบางอย่างผิดปกติโลหิตสีแดงที่ควรจะไหล กลับว่าไม่มีอะไรไหลออกมาด้ามมีดหมอค่อยๆสั่นลุงคมเห็นท่าไม่ดีแกบอกให้ทุกคนถอยพร้อมกับตัวเองกระโดดโยงถอยห่างออกจากร่างของครูสาวเพียงเสี้ยววินาทีในการกระทำมีดหมอก็หลุดออกมาจากร่างของครูสาวตามมาด้วยของเหลวสีดำค่อยๆพวยพุ่งออกมาจากร่างของเธอมันค่อยๆไหลนองลงอย่างพื้นพรั่งพรูเหมือนกับท่อน้ำแต่มันเยอะเสียจนเป็นไปไม่ได้ว่ามีของเหลวเหล่านี้จะอยู่ในร่างของหญิงสาวตัวเล็กๆคนนี้ได้ยังไม่หมดแค่นั้นของเหลวนี้เหมือนกับมีชีวิตจู่ๆมันก็ไหลรวมเหมือนประกอบร่างกลายเป็นรูปร่างลุงคมสัมผัสได้ทันทีบางสิ่งที่เลวร้ายเลวร้ายเสียยิ่งกว่าปอบป่าหรือภูตผีตนใดอันเคยผ่านพบมาแกบอกให้ทุกคนนั้นหนีออกจากบ้านหลังนี้ในทันทีหมูไม่รอช้าปล่อยร่างของภพเปิดประตูวิ่งหนีออกไปอย่างไม่รีรอใครทำให้ลุงคมสอนและลุงศรีวิ่งไปหิ้วร่างของชายหนุ่มทว่าในจังหวะนั้นเองหางตาของลุงคมก็เหลือบไปเห็นสมุดปกหนังมันตกอยู่ใกล้ๆของเหลวสีดำที่ตอนนี้เป็นรูปร่างเหมือนกับหญิงชราที่กำลังยืนหลังค่อมหน้าก้มผมปลกทุกอย่างหยุดนิ่งมีแค่เสียงของเหลวสีดำที่หยดย้อยลงบนพื้นกับเสียงลมหายใจของพวกลุงคมที่กำลังหายใจออกมาด้วยความกลัวทันใดนั้นของเหลวสีดำรูปร่างหญิงชรามันก็เงยหน้าขึ้นเห็นลักษณะใบหน้าหูตาจมูกหยดย้อยไร้ในตามันอ้าปากกว้างเกือบจะถึงคอของมันแหกปากกรีดร้องเสียงดังทำให้ของเหลวสีดำกระจัดกระจายลุงคมสอนลุงศรีรับรู้ได้ทันทีว่ามันไม่ดีแน่ๆหากยังไม่หนีออกจากตรงนี้แต่ทว่าร่างกายมันกลับไม่ฟังคำสั่งเหมือนกับถูกคำสาปให้กลายเป็นหินไม่สามารถขยับร่างกายเลยแม้แต่น้อยไอ้ปีศาจของเหลวสีดำมันค่อยๆเดินตรงมาทางลุงคมความคิดในขณะนี้ผุดขึ้นมาทันทีว่าต้องตายแน่ๆไม่มีทางรอดแน่ๆในจังหวะนั้นเองปีศาจของเหลวสีดำมันก็เหยียบเข้ากับสมุดปกหนังที่ลุงคมทำตกเอาไว้ก่อนหน้าจู่ๆมันก็มีท่าทีแปลกๆก่อนร่างของมันโดนดูดเข้าไปภายในสมุดปกหนังมันกรีดร้องพยายามจะหนีตายมืออันประกอบจากของเหลวสีดำพยายามจิกเข้ากับพื้นไม่ให้ร่างถูกดูดเข้าไปภายในแต่ทว่าก็มิอาจต้านทานได้ร่างของมันถูกดูดเข้าไปจนสิ้นเหลือเพียงแค่มือก่อนจะถูกดูดลงไปเช่นเดียวกับส่วนอื่นๆไม่เหลือของเหลวสีดำสักหยดนอกจากความระเนระนาดที่เกิดขึ้นพวกลุงคมขยับกันได้อีกครั้งหนึ่งพวกเขาไม่รอช้าแม้จะกำลังงงว่าเกิดอะไรขึ้นในก่อนหน้าแต่ก็ไม่รู้คำตอบทั้งสามเหลือบมองไปยังร่างของครูสาวปรากฏว่าในตอนนี้ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างของเธอ ผมที่เคยดกดำเริ่มจะมีหงอกเข้ามาแทรก ผิวกายอันเต่งตึง ค่อยๆเหี่ยวย่น ราวกับว่าเป็นคนมีอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี แล้วทันใดนั้น เสียงหายใจดังเฮือกของครูแป้งก็ดังขึ้น ทั้งสามมองหน้ากัน ราวกับตั้งคำถามกันเอง หวังจะหาคำตอบจากพรรคพวก ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เผื่อว่ามีใครรู้ ลุงคมก็พูดขึ้นมาก่อนว่า เกิดอะไรขึ้นวะ แกกล่าวด้วยน้ำเสียงอึ้งๆ สอนกับลุงศรีตากรอกไปมา ในจังหวะนั้น ครูแป้งในสภาพของหญิงมีอายุก็พูดขึ้นมาว่า ฉันยังไม่ตายเหรอ สิ้นคำ ลุงศรีก็ไม่รอช้า ตะโกนถามครูแป้งทันทีว่า มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น เมื่อกี้ มันตัวอะไร ไอ้สิ่งที่น่าสยดสยองนั่น และแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเอง แป้งได้ยินก็เหลือบมองชายผู้ถาม เธอค่อยๆยิ้ม พร้อมกับน้ำตาที่อาบแก้ม ก่อนจะตอบกลับมาว่า ทุกอย่างมันจบแล้ว ไอ้สิ่งนั้นมันออกจากร่างของฉันไปแล้ว แม่ ยาย แป้งขอโทษ สิ้นคำ แป้งร้องไห้โฮออกมาเสียงดัง ท่ามกลางความงงงวยของพวกลุงคม เอาล่ะครับ ความจริงเรื่องราวทั้งหมดจะเฉลยในตอนหน้า ซึ่งมันก็จะเป็นตอนสุดท้ายของผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบ หากใครงงว่าครูแป้งนั้นมีภูมิหลังยังไง โปรดติดตามหมู่บ้านผีพิธีกรรมประหลาดทั้งสองภาคก่อนนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ในช่อง แล้วจะเข้าใจว่าที่ไปที่มาของเธอนั้นเป็นยังไง หลังจากจบเรื่องนี้จะทำนิยายพรานป่าให้จบอีกเรื่องหนึ่ง โดยไม่มีอะไรมาคั่นกลาง แล้วพบกันในตอนหน้า หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่